ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนา ในพื้นที่โรงเรียนบ้านสาวขวัญกุดก้อม ด้วยการสนับสนุนรถไถพร้อมหางตัดหญ้า ตัดหญ้าเก็บขยะมูลฝอย และตัดแต่งกิ่งไม้ เพื่อป้องกันการเกิดวาตภัยในช่วงฤดูฝน ณ โรงเรียนบ้านสาวขวัญกุดก้อม ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่าง ร่วมกับประชาชนบ้านหนองเลาใหญ่ ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการสร้างฝายต้นน้ำในพื้นที่ตำบลมะเกลือเก่า เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินและต้นไม้ในป่าชุมชน ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย แจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่เนื่องจากปัญหาภัยแล้ง ณ บ้านใหม่มหาวัน หมู่ สิบสอง ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ